ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นชมข้างบนนะครับมีใครอยากจะชมข้างบนไหม ข้างบนที่ลงรูปไปสวยๆนะครับด้านข้างบนกุฏิทรงไทย ครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ พาชมงานวันนี้ดู พระอาจารย์นะครับดูพ่อทำงานนะครับ นี่ อาจารย์อยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นชมด้านบนนะครับมีใครอยากชมไหมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสิ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยได้ไหมนะครับ จะพาชมชมวัดชมปู่ นะครับ นี่พระอาจารย์ดูงานอยู่ อาบน้ำมนต์เสร็จแล้วมาดูงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน เดี๋ยวพาไปดูข้างบน นะครับ กุฏิกุฏิ <laughs> ไลไล ไลไล อาจารย์ดูงานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างบน
ปีปีนี้จะเสร็จ
สิ้นปีนี้จะให้เสร็จนะครับ
น่าจะประมาณธันวาเสร็จหลังนี้ เสร็จแล้วงบอยู่สามล้านเจ็ด
สามล้านเจ็ด นะครับ
เกินเกินไปหน่อย
<laughs> เกินไปนิดนึง ตั้งไว้ที่แรกสามล้าน
สามล้านห้า
สามล้านห้าครับ ฝากแชร์ด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปชมความสวยข้างบน นี่ข้างบน อ่าเดี๋ยวพาไปชมความสวยข้างบน อันนี้น่าจะทันสิ้นปี
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่ประมาณ รวมๆสามแสน
สามแสนห้องน้ำนี่ประมาณสามแสนนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย มาดูบ้างนะครับดูว่าที่วัดเขาทำอะไรกันบ้างนะครับพัฒนาอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ เนาะ สวยงามครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับนี่พี่นุ
ตอนนี้เหลือหลังที่เสร็จ ตอนนี้เสร็จปีใหม่ใช่ไหม หลังปีใหม่ก็กุฏิพระสี่หลังที่กำลังที่ออกแบบอ่ะ
อ่า
ก็ตอกเข็ม
กุฏิที่ออกแบบนะครับเดี๋ยวตอกเข็มหลังปีใหม่ สี่จั่วแปดห้อง
สี่จัวแปดห้อง
สี่จั่วแปดห้องสองชั้น
งบอยู่สิบล้าน
สิบนะครับ
ยังไม่มีตังค์ด้วย
<laughs> ยังไม่มีตังค์ <laughs> ขึ้นไว้ก่อน
ตังค์ไม่มีทำไปก่อน
ตังค์ไม่มีทำไว้ก่อนนะครับนี่ ว่างเว้นจากงานก็นะครับตัดหญ้ากัน เดี๋ยวไปดูข้างบนไหมเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน นี่ พี่นุบอกสู้ไม่ถอยครับวันนี้
ต้องได้รถน้ำ
<laughs> สู้สู้ แดดมันร้อน เดี๋ยวไปดูข้างบน
เดี๋ยวหลังนู้นเสร็จหลังนี้ก็ทุบแล้ว
อ๋อพอเสร็จหลังเล็ก เขาจะทุบหลังนี้ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้มั่งนะอาจารย์
ไม่ไปถ่ายเลย
ต้องถ่ายเก็บเดี๋ยว จะได้ดู
ทำอย่างเดียว ไปถ่ายได้เลย
เราไม่ค่อยได้ลง รูปเก่าไม่เก็บกันเลย นี่ มา สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงวัดคิดถึงวัดมาได้เลยนะครับ พระอาจารย์อยู่ดูวันที่พระอาจารย์อยู่
วัดเปลี่ยนไปแต่อาจารย์แจ้เหมือนเดิม
<laughs> วัดเปลี่ยนทุกวันแต่อาจารย์เหมือนเดิม
อยู่มั่งไม่อยู่มั่ง
<coughs> จะมาดูวันที่พระอาจารย์อยู่นะครับ ปลานะครับบางคนบอกหมาดูไม่ได้ดูได้นะครับดูปลาได้ แต่อย่าเอามือลงไปในน้ำนะครับเพราะว่า บางทีมือเรามีเชื้อมีอะไรอย่างนี้ไม่สะอาดนะครับ ดูสิ ช่วยกันรักษานะครับให้สวยงามเดี๋ยวดูพระอาจารย์ พาขึ้นไปชมข้างบนดีกว่า
ไอ้เรือนนี่ไม่ใช่เรือนนอนนะ ข้าไม่ได้นอนนะหลังนี้ สร้างไว้เอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
สร้างไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
แต่ข้าไม่ได้นอนนะ
อาจารย์นอนหลังเล็ก
เดี๋ยวจะหาว่าโอ้พระอาจารย์แจ้สร้างเรือน หลังเป็นสิบสิบล้านหรูหราอยู่อย่างหรูหราไม่
อยู่สบายนะ
อยู่ข้าไม่ได้อยู่นะ
เดี๋ยวหาว่าอยู่สบาย นะครับ
ข้าไม่ได้อยู่เรือนนี้
ฝาก ฝากแชร์ด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวให้ชมความสวยนะครับวัดน้อมประชาสรรค์เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินเลยนะจุดเช็คอินใหม่ของเราเลยนะครับ
จุดแรกขึ้นมานี่จุดนี้ไว้ให้ถ่ายรูป
นี่ จุดนี้ไว้ถ่ายรูปนะครับ นี่แอดมินอยู่นี่
อนุญาตได้แล้วก็จุดนี้
แอดมินไม่ค่อยสบาย
อันนี้ยังยังไม่เสร็จนะยังตกแต่งอยู่
ยังไม่เสร็จดี
กำลังเร่งอยู่
สวยไหมสวยไหม เสาร์นี้จะได้ไปวัดแล้วนะนะครับมาเลย
เออยังไม่ได้เอาลงไปให้มัน
นี่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เนี่ยมุมนี้ถ่ายรูปเช็คอินเลยนะครับ
เออแล้วนี่ไปไหนกุญแจ
สวยงาม
ฮะ
สวยไหม สวยไหมสวยไหม
แม่กุญแจน่ะ วันนั้นใครมาเปิดมึงไม่ใช่เหรอ
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่รูปนี้สวยสวยมาก
ไม่มีใครไม่ใช่เหรอ ไม่มีก็ไม่มีแล้ว
นี่
ไม่มีใครเอาไป
อันนี้ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็รับรองพระผู้ใหญ่ อาจารย์ไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะว่าโอ้โห แหมอยู่สบายไม่ใช่นะครับ มุมสวยๆพระผู้ใหญ่มา
ตรงนี้เขาไว้รับเวลาพระ มาพักผ่อนก็ให้พระตรงข้างนอน
พักผ่อน นี
แต่ว่าไม่ได้อยู่นะข้าไม่ได้อยู่กับเขาหรอก
่ อาจารย์ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ
ข้าก็จะอยู่เรือนล่าง
เรือนล่างเรือนเล็กที่กำลังสร้างนะครับกำลังเร่งอยู่ สิ้นปีนี้เรือนเล็กน่าจะเสร็จ สามล้านกว่าบาทเพื่อนๆ จะได้หายสงสัยว่า เงินทำบุญนะครับเราได้ทำจริงไหม ดูเนาะ วัดวาอาราม
เรือนนี้ เรือนนี้มันเบ็ดเสร็จแล้วมัน สิบสองล้านทั้งข้างล่างข้างบน
สิบสองล้านทั้งล่างทั้งบน
จำฟังไว้นะสิบสองล้านใช้เงินวัดในการจ่ายแบบ กฐินวัดอ่ะ ใช้เงินวัดไปทั้งหมดสี่ล้าน อีกเจ็ดล้านน่ะไม่ต้องถาม ก็เงินจากลูกศิษย์ช่วยอาบน้ำมนต์
ลูกศิษย์น้ำมนต์
สักยันต์
สักยันต์
แล้วก็ต่างๆที่พระอาจารย์ออกกิจนิมนต์ก็นี่แหละ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าโอ้กฐินได้เยอะๆจริงกฐินได้เยอะแต่กับการสร้างที่ในวัดมัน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 ไม่พอหรอก
เนี่ยครับ มันไม่พอ ไม่ balance กัน
เราก็ต้องหานี่แหละทำไมพระอาจารย์ต้อง อาบน้ำมนต์ต้องทำนู่นทำนี่
น้ำมนต์ สักยันต์
ถ้าเราไม่ทำเลยวัดมันก็โทรมลงใช่ไหมศาสนามันก็จะสูญแต่ถ้าเราหาอะไรทำเพื่อ
ใช่
เอาตรงเนี้ยมาทำสร้างวัดศาสนาถึงเราตายเป็นขี้เถ้าศาสนาวัดวาก็ยังคงอยู่
ยังอยู่
แค่นั้นเอง
อยู่คู่กับชุมชนนะครับ
ใช่ สร้างนะไม่ใช่ของข้านะเป็นของหลวง
นี่เดี๋ยวดูเลย ของหลวงของชุมชน
เออไม่ใช่ว่าข้าสร้างแล้วปิดแล้ววันนี้
วัด <laughs>
ข้าต้องรื้อกลับบ้านข้ารื้อไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
เพราะมันต้องเป็นของแผ่นดิน
ใช่
เขาถึงบอกว่าเกิดมาสร้างไว้ให้หนักแผ่นดินเข้าไว้ไม่ใช่ว่าเกิดมาแค่หนักแผ่นดินต้องสร้างสิ่งของให้หนักแผ่นดิน
แต่เขาไม่ค่อยมีใครมาแจงกันนะอาจารย์
เออมีแต่คนจะตรวจสอบ
<laughs> มีแต่จะตรวจสอบอันนี้เราแจงโอ้โห สาธุครับเพื่อนๆโอ้ ศาลาที่ไปนอนเย็นมากเพื่อนๆดู
นี่ก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องขัดพื้นก่อนอีกหน่อยนึง
ยังไม่เสร็จดีนะ
แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้จะติดฟิล์มกันแสงอีกหน่อยนึง
โอ้ฝากแชร์ด้วยเพื่อนๆร้อยกว่าท่านดู
เอาไว้ให้เอาไว้ให้ขึ้นมาถ่ายรูป
ให้ขึ้นมาถ่ายรูปนะครับพระอาจารย์บอกแล้วแต่ว่าอาจจะแค่วันอาทิตย์เนาะพระอาจารย์
เปิดจะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์
จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์
แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์จะมีอ่าแต่เดี๋ยวจะทำป้ายเกี่ยวกับเรื่องประวัติของวัด
ประวัติ
วัดนี้สร้างเมื่อพศไหนใครเป็นคนให้ที่
อืม
ใครเป็นเจ้าวาดรูปแรกก่อตั้งมาได้เพราะอะไรอะไรเดี๋ยวเราจะจะทำมาเป็นพิพิธภัณฑ์
อืมอ๋อโอ้โหให้ศึกษากันเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีพวกของเก่าพวกถ้วยชามไหเก่าๆพวกมีดอะไรเงี้ยจากคนแถวเนี้ยคนแก่คนโบราณเนี้ยแล้วก็พระอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาให้ถวายเราก็จะเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างบนเอาไว้ให้คนได้ศึกษา
ครับ อืม นี่นะครับเจตนารมณ์ที่ทำ ดูเพื่อนๆความสวย นี่นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วจะมาห่วงไม่ให้ใครมายุ่งอะไรไม่ใช่นะครับคือ เปิดให้เข้าได้มาถ่ายรูปได้มาเช็คอินนะครับได้มาชมความสวย ดูที่พระอาจารย์ทำสิ สวยงามมากนะครับ
ไม่ใช่ว่าสร้างแล้วข้าอยู่นะ
อืม
สร้างไว้ให้พวกคน พวกคนที่มาวัดได้ขึ้นมาถ่ายรูปได้มีความสุขกัน
อืม ใช่ นี่นะอันนี้ฟังจากพระอาจารย์เลยนะ ไม่ได้พูดกันเองนะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณครับน่ะเห็นไหมผมถึงอยากพาขึ้นมาแต่ตอนแรกผมไม่กล้าขึ้นเพราะว่าเห็นปิดอยู่ก็เดี๋ยวรอดีกว่า
อนุญาตเฉพาะวันอาทิตย์
เปิดให้เฉพาะวันอาทิตย์พอเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเป็นวันธรรมดาคนขึ้นคนลงคนวัดคนที่อยู่ที่วัดอ่ะ
คนขึ้น เราไม่รู้
เขาต้องขึ้นมาดูแลด้วย
ใช่ใช่ก็คือจัดให้วันหนึ่งก็จะมีคนขึ้นมาดูแล
เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เปิดนะ เด็กบางทีเด็กน้อยนะมากับพ่อกับแม่บางทีก็ดึงนู่นดึงนี่
วิ่งยกนู่นนี่เนี่ย
ดอกไม้มั่งอะไรมั่ง
เกิดความเสียหายได้
เออก็เราก็ไม่ได้ว่า
ขอให้เป็นวันพอเนาะให้เป็นวันนะครับนี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ใช่นะครับสวยมาก
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะขึ้นเรืออีกหนึ่งอีกหนึ่งจั่ว
อ๋อขึ้นอีกจวนนึงอีก
ตรงนี้จะขึ้นจั่วจั่วหนึ่ง
อีกจวนนึง
จั่วกลางนี้
ให้ล่มเนาะ
จั่วเสร็จแล้วก็จะมีศาลาก็จะเป็นผนังอย่างนี้ก็จะเป็นจั่วนี้แหละนะแล้วก็ตรงนี้จะทำฐาน จะทำฐานแล้วก็จะประดิษฐานเอาไว้ให้เวลาจะตั้ง พระการ
พระพุทธอะไรแบบนี้นะอาจารย์เนาะขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่
อ่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทาง
ตั้งพระการ
พระการ
พระการพระการที่เก็บวิญญาณน่ะ
เรา พระการ อ่า
ก็คือมนต์พระการ
มนต์พระการอ๋อ
ปั้นพระการ
เราก็สร้างไว้ใช่เพราะเรานี่มนต์พระการเนาะ
ใช่ ปั้นพระการตรงนี้ขี่นกฮูก แล้วก็ด้านหลังเป็นพระพุทธเจ้ายืนเปิดโลกพระการนั่งอยู่หน้าพระพุทธเจ้า
อืมนี่นะครับ
แล้วอยู่บนลานนี้
สิ่งที่จะทำต่อนะครับโหขอบคุณทุกแชร์มากครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่าน นะครับ ความสวย เนี่ยมุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยจริงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับมีโอกาสมาเลยนะครับมาขึ้นมาวันอาทิตย์ นะครับเช็คอินนะครับ สวยงาม บางปอนไม่สบายนะครับ นี่นะให้ดู
ต้องรู้ดูอ่ะ ต้องไว้ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปชมข้างล่างต่อเดี๋ยวไปดูว่าข้างล่างสร้างอะไรกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ทำธุระก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมมาถึงก็มาถ่ายรูปเช็คอิน เช็คอินวัดบ่อยๆนะครับคนจะได้รู้ว่าเอ้ยที่วัดน้อมเขา มีอะไรสวยๆงามๆให้เราด้วยนะนะครับมาทำบุญมีเจริญหูเจริญตานะครับ ครับนะครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณที่แชร์ด้วยนะพี่นะขอบคุณทุกท่านดูสิ พ่อเธอโทรมา นี่นะครับ ปู่ดูแล้วเนาะปู่องค์ใหญ่ดูกันแล้วนะครับ นี่โหเราเราโชคดีมากนะพระอาจารย์พาชมแล้วก็ ท่านก็ได้ได้บอกเราว่าจะทำจุดไหนอะไรยังไงนะครับก็เป็นข้อมูลที่เราได้นะครับ เป็นข้อมูลที่เราได้ ปู่แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูกุฏินี้ กุฏิเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะจบไลฟ์ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวชมงานตรงจุดนี้แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมคนที่เขาอยู่วัดเนี่ยนะครับ ทุ่มเททำกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวลงไลฟ์กันนะครับ นี่นะครับกุฏิที่กำลังทำนะครับจริงๆสามล้านห้าแล้วนี่รอไปสามล้านเจ็ด สามล้านเจ็ดยังไม่เสร็จดี นะครับแต่ก็ เราเข้าใจเนาะนะครับเงินที่ทำบุญมาทุกอย่างสร้างวัดพัฒนาวัดนะครับ พระอาจารย์ท่านย้ำเสมอว่าไม่ใช่เพราะท่านคนเดียวนะแต่เพราะลูกศิษย์ทุกคนร่วมกันช่วยกันนะครับ จึงทำให้มันสำเร็จแบบนี้ได้ นี่นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ นะครับเสียงไม่ค่อยดีพี่ยังไม่หายหวัดดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ มาวัดอย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับจุดที่ท่านจัดไว้ให้พวกเราได้ถ่ายได้ ได้สร้างนะครับรอยยิ้มกันนะครับสร้างความสุขสร้างความสวยงาม นะครับก็อนุโมทนาทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับนะครับสวัสดีครับ